สวัสดีค่ะ คู่รักคู่ไหนนะคะที่ทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ ไม่ฟิน หลั่งเร็วไม่อึดไม่ทน วันนี้พิงมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ Balance T Spray นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เขาเป็นสเปรย์นะช่วยชะลอการหลั่งเร็ว ท่านชายคนไหน 2-3 วินาทีเสร็จหลั่งแล้ว แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีอย.รับรองนะคะ ข้างกล่องมีเลขที่อย.จดแจ้งอย่างถูกต้องค่ะ ปลอดภัยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายแสนง่ายมากๆเลย ก่อนทำกิจกรรมนะคะ ฉีดเจ้าตัวเนี้ยที่น้องชายค่ะ ประมาณ 10 นาที จากนั้นนะคะล้างออกแล้วก็ปั๊มๆกันได้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขามีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้โสมแดงนะคะ ซึ่งเจ้าตัวโสมแดงนี้นะคะจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายค่ะ แล้วก็ยังมีขิงนะคะ แล้วก็ยังมีเมนทอล ซึ่งเจ้าตัวเมนทอลนี้นะคะ จะทำให้เรานะคะเกิดอาการเย็นแล้วก็ชา เพิ่มความอึดทนเป็นเท่าตัวเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยกับท่านชายที่มีอาการหลั่งเร็วแล้วผู้หญิงยังไม่ฟินเลย ผู้ชายเสร็จแล้ว แนะนำตัวนี้ไปฉีดเลยค่ะ ท่านชายค่ะ อึดทน แล้วก็ฟินทั้งคืนเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Balance T Spray ตัวนี้นะคะ เขาการันตีเลยนะคะ ถ้าไม่เห็นผลนะคะ เขายินดีค่ะ คืนเงินให้ 2 เท่าเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นค่ะ หนุ่มๆจ๋าสาวๆจ๋าอยากมีกิจกรรมร่วมกันยาวๆนะคะ รีบมาสั่งซื้อเลยค่ะ ซื้อตอนนี้นะคะ ขนาดนี้ 5 ml นะคะ ซื้อ 1 ฟรี 1 ในราคา 450 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ รีบๆกันนะคะ จะได้ปั๊มๆกันยาวๆค่ะ